ห้องศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลามีอะไรดี เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
สายรักการอ่านต้อง love เพราะที่ห้องอาเซียนมีหนังสือให้เลือกมากมาย มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน และภาษาอาหรับ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ
ส่วนมุมนี้มีนิทานให้เราได้อ่านคลายเครียดกัน
นอกจากมีหนังสือดีๆ แล้วยังมีมุมสงบๆ ให้นั่งอ่านหนังสือ และรับบรรยากาศสบายตาอีกด้วย เหมาะกับการพักใจมากค่ะ
มุมอ่านหนังสือแบบน่ารักๆ ก็มีเหมือนกัน
ที่อยากมาประชุม ทำงานกลุ่ม หรือกิจกรรมอื่นๆ ก็สามารถมาใช้กระดานในห้องนี้ได้เลยนะคะ สนุกสุดๆ ไปเลย
และในห้องนี้ยังมีโต๊ะสำหรับประชุมอีกด้วย เพื่อที่เราจะศึกษาหรือค้นคว้าอะไรต่างๆ อีกด้วยนะครับ
หรือจะมาดูหนังฟังเพลงก็ได้นะครับ
นี่มีโซฟาให้นั่งเล่น
ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อยๆ แวะมาห้องนี้ได้เลยนะ เพราะที่นี่มีเบาะนุ่มๆ ให้เรานอนสบาย เหมือนอยู่ที่บ้านเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่ๆ ที่มาใช้บริการในห้องนี้กันค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ ทำไมพี่ถึงเลือกมาใช้บริการห้องศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษาคะ
ส่วนตัวนะคะ พี่รู้สึกว่าห้องเนี้ยมันสงบดี แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนด้วยค่ะ โดยการเฉพาะสำหรับคนที่จะทำงานหรือว่าทำงานกลุ่มเนี่ยมันสะดวกมากๆ อย่างเช่นทำงานเป็นอะไรนะ เป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วก็มันไม่มีใครมารบกวนใช่ไหม มันอยู่แบบคนละที่คนละทางกันค่ะ ก็เลยเลือกใช้ในห้องนี้ดีกว่าค่ะ
ขอเชิญชวนนักศึกษาทุกคนนะคะ มาร่วมใช้บริการห้องศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันเยอะๆ นะ ห้องศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มีหนังสือให้เราได้เลือกหลากหลาย และมีมุมอ่านหนังสือให้เราได้พักฮีลใจได้เลยค่ะ
อย่าลืมแวะมาใช้บริการห้องศูนย์ภาษาและอาเซียนศึกษากันเยอะๆ นะคะ